แนะนำ ใช้รุ่นไหนไว้ป้องกันตัวดีครับที่ไม่ใช่กล็อกใช่ไหม ต้องเป็นรุ่นอะไรก็ได้ที่เป็น double คือ พอขึ้นลำแล้วเนี่ย มันไม่มีกลไกอะไรมากผมไม่รู้ว่าคุณมีอาชีพอะไรนะฮะ ไม่มีอาชีพอะไรนะครับแต่ที่ผมแนะนำกล็อกเนี่ยมันใช้ง่ายสุดนะสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือคนที่ จะต้องระวังตัวจริงๆนะครับ ถ้าไปใช้อย่าง ยู เอส Army หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นี่ผมไม่แนะนำให้ใช้เลยนะนอกจากพวก นักยิงปืนนะครับ เอส ที ไอ ดี ครับนะครับ เอส ที ไอ ดี นะครับแต่ไอ้พวกนี้มันต้องเป็นนักกีฬานะครับผมก็มีครับเนี่ยมีในตู้ทั้งนั้นแหละครับ นะครับ มันต้องดูวัตถุประสงค์ด้วยผมจะถามว่าหนึ่งคุณมีอาชีพอะไร สองคุณระวังตัวระดับไหน ระดับที่คาดการณ์ว่าจะโดนทำร้ายแน่ผมก็จะแนะนำอาวุธอีกประเภทหนึ่งนะครับ หรือว่าแค่ป้องกันตัวเฉยๆนะครับ หรือรับราชการที่มันไม่ได้ต้องไปปะทะกับโจรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำอีกประเภทหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนกันครับมีความละเอียดปลีกย่อยนะครับมีความละเอียดปลีกย่อยไม่เหมือนกันนะครับ